ไปทำอะไรอยู่นะ เอา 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 ไปอาละวาดยังน้อยอยู่หั่นบ่ เอา เอา อาละวาดยังบ่ เอา บัดนี้คนสิถืกตาด่าได้บัด เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวตากลับมา เดี๋ยว ถ้าตาได้เก็บแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวโดนด่า เอา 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 ไปทั่วละบัดพี่น้อง เอา เอาแล้วครับท่าน โอ้ โอ้ แบบนี้ก็มีด้วย โอ้โห โอ้โห เอา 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 ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรครับ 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 ตันครับ คักอีหลีเด้อพี่น้อง ดื้อมึนอีหลีพี่น้อง ไม่มีที่ติ ดื้อจั่งใดก็ฮักคือเก่า ดื้อปานใดก็ฮักคือเก่า เปิดแอร์ให้ก็ยังเหงื่อแตกอย่างตายอยู่พี่น้อง ย่างเล่นไปบ่เซา เนี่ย อันนี้ก็ไปรื้อออก รื้อออกกองไว้ กองไว้ รื้อทุกมื้อ ยายบ่เก็บเด้ ยายเมื่อย นั่นเห็นบ่ เอาเข้าไป อยากจะทำอะไรก็ทำไป ไปเลย ขึ้นไปที่นอนหนูเลย ไปเลย ไป ขึ้นไปที่นอนบนเลย ไป ไปเลย ไป อันนี้ ไปเลย ไป ไปเดี๋ยวนี้ เอาน้องขึ้นไปด้วย ไป มีแผนหลายเด้นี่ บ่ดื้อบ่มึนจังซี่นะมีแผนหลาย ปกติบ่เป็นจังซี่กระโดดโลดเต้นมากกว่านี้ ใช่ไหม อันนี้มีแผนร้ายแน่ๆเลย